นี่นะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดของไก่ทองคำนะ วันนี้เรามาลองกินกับ อาหารทะเลก็คือแมงกะพรุนเวียดนามนะทุกคนนี่ ตัวนี้จะเป็นแมงกะพรุนเวียดนามนะคะ หรือแมงกะพรุนลายเสือนะคะ ตัวนี้ อร่อยมากทุกคนแซ่บมาก ซีดออกปากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น ปีกนางฟ้าหรือว่า แมงกะพรุนเวียดนามขาแก่นะคะ แซ่บมากๆทุกคน ซีดออกปากจริงๆทุกคน แซ่บมากแมงกะพรุนเวียดนามนะนี่ กินกับอะไรก็อร่อยแซ่บมากค่ะทุกคนเก็บในตู้เย็นได้นาน1 เดือนค่ะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของไก่ทองคำค่ะทุกคนอร่อย